ครับ สวัสดีครับจาก Siopao Channel นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิว Google Now นะครับ Google Now เนี่ยจะเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับ คล้ายๆระบบ Siri ของ iOS นะครับ แต่ Google Now จะอยู่ในระบบ Android นะครับ ก็วิธีใช้งานนะครับ ถ้าเรามี widget ของ Google ในหน้าสมาร์ทโฟนของเราอยู่แล้วนะครับ ให้เรากดที่ไมโครโฟนหนึ่งครั้ง แล้วก็ออกคำสั่งว่า OK Google นะครับ ลองดูนะครับ OK Google ครับ พอเราพูดคำว่า OK Google แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการ standby นะครับ เพื่อรอรับคำสั่งต่างๆ เช่นเราต้องการจะให้มันทำอะไรนะครับ มันก็จะมี example ให้ดูนะครับ ต้องการจะตั้งปลุก ต้องการจะเขียนบันทึกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการนัดหมายต่างๆ ถามคำถาม เซตไอ้พวกเกี่ยวกับนาฬิกาปลุกนะครับ หรือต้องการทิศทาง ต้องการขอ direction ขอให้มันนำทางให้นะครับ หรือแม้กระทั่งให้มันโทรออกนะครับ ก็ยังสามารถทำได้นะครับ นี่ก็จะเป็นหลักๆที่มันรองรับนะครับ ส่วนคำสั่งอื่นที่นอกเหนือจาก basic ต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็จะมีพวกการ search ด้วยเสียงนะครับ แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พูดให้ชัดเจนนิดนึงมันก็จะเข้าใจแล้วนะครับ เช่นต้องการ search ว่าอะไรดี How much one dollar
One million dollar. According to Econ four U and A, one million dollars is nothing to scoff at.
เนี่ย ประมาณนี้
But if one million
เราต้องการจะ search อะไรเราก็กดที่ไมโครโฟนนะครับ ส่วนถ้าเป็นการสั่งงานแอปนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เช่นเวลาเราขอ direction เนี่ย เราก็ลองพูดคำว่า navigate me to Bangkok
Navigating to Bangkok.
เนี่ยครับ ประมาณนี้ก็จะมีแผนที่ขึ้นมาให้ ซึ่งจะซิงก์กันหมดเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น set alarm อะไรเงี้ยนาฬิกาปลุก Wake me up at six p m
Okay, six p m. Setting your alarm.
เนี่ยครับ มันก็จะเซตให้เราโดยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นออย่างเช่นเราต้องการจะบวกลบเลขก็ทำได้นะครับ Calculate two multiply by two.
Two by two is four.
เนี่ยครับ Calculate two divided by two.
The answer is one.
เนี่ยครับ ทำได้ หรือแม้กระทั่ง อะไรอีกอะ ลองพูดคำนี้ก็ได้เป็น example นะครับ ที่เขามีมาให้ Schedule an appointment to see the doctor on Wednesday.
When is the event?
two July.
Sorry, what's the day and time?
Ten.
Okay, do you want to save this?
Yes. Yes.
Saving event.
เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว มันก็จะทำให้ให้เราง่ายขึ้นนะครับ ในการเซตพวกปฏิทิน เซต remind ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับการใช้งานสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าของ Siri ทาง iOS เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เพราะยังไม่เคยใช้เหมือนกัน ปกติใช้แต่ Android นะครับ ก็สนใจยังไงก็ลองไปลองเล่นกันดูนะครับ ในสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตตระกูล Android น่าจะมีแบบนี้ให้ลองกันทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมฝาก Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ